สวัสดีค่ะ วันนี้ไปหาปลานะครับ แล้วไปหาปลาข้างล่างนี่มีน้ำเยอะแยะนะคะ แล้วก็ ตักแล้วก็มาเอาอันนี้ตักตักปลานะครับ แล้วก็ตักปลา เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปอันนิ้วนะครับ มันก็เลยมีแค่ชูแวนหน้า แล้วตักปลาเสร็จแล้วก็ ตักปลาอย่างนี้แล้วใส่ลงไปที่นี่ นะครับ แล้วจากกลับก็ใส่ไปที่นี่
นะคะพวกเรา
นะคะ แล้วก็ไม่ต้องจับ ขี้มูกนะครับ จับขี้มูกแล้ว เดี๋ยวขี้มูกมี หลายนะครับ
<laughs> เดี๋ยวปลิงมันจะเข้าละเดี๋ยวทาบมันจะเข้าจมูกนะคะ
เดี๋ยวถ้ามันจะเข้าจมูกนะครับ
คุณแม่ไม่ให้จับจมูกนะคะ
คุณแม่มาให้จับจมูกนะครับ
ไปค่ะ
นะคะ
ค่ะวันนี้จะให้น้องอัญชันพาไปจับปลานะคะ ดูตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไหวไหมลูก
ไหวสิครับ
ไหวสิคะ
แม่
จ๊ะ
เดี๋ยวผมไปหาปลาข้างล่างนี่มีน้ำ
ไม่ใช่ลูกหนูต้องเรียกตัวเองว่าหนูสิ หนู
หนู
เออ <laughs> ผมได้ยังไง <laughs> หนูเป็นผู้หญิง
แม่
จ๊ะ
แล้วหนูก็ ไปเล่นน้ำที่นี่เป็นสวนกลาง ไป
ไป มาถึงแล้วนะคะพี่ยูกับเด็กๆ
嗯嗯，
โทรแม่ยู
我没有，这嘛是没别过的，
เหมือนกระเป๋าเบจูเนาะ
方面方面不方便。
ยหมู แม่แม่มุง
ไม่มุงโอ้ยตายแล้ว
แม่มุงอยู่นะ
哎，没弄我去家我。
เอ๊ะไม่อยู่ทางไหนก็แม่มุง
啊，可不得的。啊，我是老不。
ไม่มุงเหรอ
เออ 我这里啊，我比较来着，好，好，
แมงมุม
我แม่มุง จะ不怕那味道没有？你吧，哇哈哈哈！呀，都这个แม่จ๋าอุ้ย จู เดี๋ยวพุ่งเล่นโอ้ย
โอ้ ของนั้นได้เบียร์
好，那个有啊，有个不老啊，
มึง
มึง มึงนะคะได้บัวหัว
อืออือ
อืออือ ปลาหมูค่ะทุกคนปลาหมู
แม่จ๋า เฮ้ยแม่ลูกออส แม่มีลูกออสไหมเนี่ยโอ้ยไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย
มีก้อนหิน ฮะแม่มีลูกออสไหมแม่มีลูกออสแค่สองอัน ลูกออส
เหรอ เอามาอยู่ในจังแล้วเธอก็ไม่ต้องจับแล้วสิ
มันอยู่ในจำแล้ว
โอเค
เฮ้ย
มาอยู่ในจังแล้วเธอไม่ต้องจับแล้วนะ
เฮ้ยแม่มีไม้มง
แมงมุมอีกแล้ว
มีไม้มง
ทำไมเอ้ยลูกหนูเอาออกทำไม เขาไม่ให้เอาออก พี่หัวเตอร์ แม่เอาออกเนี่ย
นี่ค่ะลูกสาวเรา มันควรจะได้ทำปลาไปแล้ววะโอ้พี่
นี่เรานี่เรา
ฮะ
อยู่นี่
เฮ้ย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  มันลูกอ๋อกูคุยงานแม่เที่ยวโยมจีเออลูกขออยู่
โน้ปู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 
ปูปูนะ
นี่ไง
จะอุบาทนะครับผม
เออ
เฮ้ยจับเหรอ
นี่ไงมันอยู่ที่นี่เมื่อกี้น่ะ นี่ไงปู ชี้ให้ดูสิปูอยู่ไหน
นี่นะครับ
นี่นะคะ
ก็ก็มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่จับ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 มันจะวิ่งหนี ไม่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 
นี่ไงปู เยี่ยเผิงภูอ่ะ
จ้ามาพอ
เดี๋ยวเนี่ยอย่าฟังพู
พอมาก็จังเลย
讲讲你那本书我没法。呃，你弄啊，讲的错我没法的，那他讲的个是
เห็นลูกโอสักทีบ้าน
讲哎，阿超，讲哎讲，
แม่เอ้ยเอ้ย
好理解我，
แม่อยู่ไหนนี้
弄这个嘛，嗯，
บ้าคือใคร
พอนะจังฐานจังนะพอ
ดู
哎呦，
เออ
啊。
เออเป็นลูกอ้อย เพียมากมีที่จ้า ลาชื่อบายบายที่พ่อบอก บอกกัน ว่ารถช้าจะลอยสองอันเดี๋ยวเหรอ นี่คือรถที่ที่เดียว ว่าสิโกว่าสิ ว่าสิโก ว่าสิโก พอลิ้นไปตาลูกที่เสียได้ลูกที่หมาเลยเลย ที่อยู่แบบ พอที่มันได้ลูกที่สีไปบ้านลูกที่แล้วลูกปีเดียวแต่หมอไปลูกปีเดียว แม่จ๋าลูกปีย่าย่ามือ ผมมูกี้ก็ขงย่าก็เย็นแล้วเนาะ
เออ
เออกี้ก็เย็นแล้ว โอ้โหกี้ก็เย็นแล้วเออมาเลยเฮ้ย พี่โยเอาคนจะกี่ได้ เออกี่ได้ จะไปกี่ได้ เออกี่มาดิพายนี่กี่ได้ เออ กี่มาดิ กลับมาถึงแล้วนะคะ
อะไรนะนั่นคือนั่งเกียร์
จะจะให้คุณยายนะคะ เอาให้คุณยายหมดเลยจ้า
<laughs> มึงเดี๋ยวมาแหละทางไม่แค่อย่างผ่านดูเที่ยวอะ
นั่นแหละ ที่ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ต้องอาจารย์ด้วยนะคะ
ดูแบงค์อยู่ก่อนได้
สวัสดีค่ะ เอาละ สวัสดีค่ะ